ความนิ่มมาได้ตั้งแต่เทคนิคการผ่าตัดแล้ว ถ้าสมมติว่าใต้กล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อรัดมากๆ มันก็ยังไงมันก็จะไม่ค่อยนิ่ม ใส่สายระบายเลือด การหยุดเลือดให้ดี การเลาะยืดเนื้อ ยืดกล้ามเนื้อ จัดเนื้อให้ทรงให้มันถูกต้องเนี่ย มันก็สามารถทำให้นมนิ่มได้ตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือกแต่ซิลิโคน Motiva ซิลิโคน Motiva ต้องใช้เทคนิคที่ถูกต้อง
เลย อืม
เขาอุตส่าห์ใช้ Motiva แต่หมอก็ใช้เทคนิคที่ไม่ดี มันก็แข็งขึ้นมา ถ้าเราเลือกเทคนิคการผ่าตัด การดูแลที่มันดีตั้งแต่ต้นเนี่ย มันไม่ต้องนวดหรอก ที่บางคนบอกว่ายังต้องนวดเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ
เทคนิคการผ่าตัดการหยุดเลือดที่ไม่ดี
อืม
กลายเป็นว่าทำให้เราต้องมานวดเพื่อจะแก้ปัญหาความบกพร่องของการรักษาที่มันไม่สมบูรณ์ สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะสำหรับรายการ
ค่ะ
Real Review นะคะวันนี้นะคะมีเรื่องราวของการเลือกซิลิโคนด้วยแล้วก็ทำยังไงให้นมไม่แข็ง
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อโบนะคะ อายุ21ปีค่ะมาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อืมคุณโบก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงอยากจะทำหน้าอกเพราะอะไร
ใส่เสื้อผ้าก็ มัน ยังไม่มั่นใจอะค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะทำให้ไซส์พอดีตัวให้ใส่เสื้อผ้าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มเพื่อนรอบๆตัวก็ทำหน้าอกกันเยอะมากเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าทำแต่ละคนก็ต่างที่กันไปอะค่ะ
ทั้งอุดรขอนแก่นอะไรแถวๆนั้นก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราก็บินมาถึงกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่ามั่นใจที่นี่แหละค่ะเพราะว่าตามไปดูทุกคลิปเลยค่ะของคุณหมอ
เออ
อ่า
อ๋อแล้วสะดุดใจอะไรของที่
ใช่
Dreamclinicth ครับว่า
ก็คือ
ต้องส่งแบบไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะก็คือทรงที่อยากได้ด้วยค่ะดูรีวิวแล้วก็คุณหมอแบบตรวจละเอียด
อ่า
ทุกอย่างตรวจแนะนำให้คำแนะนำทุกอย่างดีมากเลยค่ะในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคเลือกมาที่นี่แหละค่ะ
ค่ะ อื
ที่ Dream Clinic
ม แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบของที่นั่นที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปมันมีคืออะไรบ้างอะคะ
ใช่ ใช่ค่ะคือ คือเพื่อนที่ไปทำอะค่ะ แบบคือเข้าไปปุ๊บ ก็คือเลือกซิลิโคนแล้วก็ได้ทำเลยแล้วสุดท้ายก็กลับมามีปัญหานมแข็งเป็นผังผืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ Dreamclinicth ก็คือมีการตรวจละเอียดทุกอย่างก่อนคุณหมอแบบตรวจเลือด
อะฮะ
มั่นใจว่าเออเรา สุขภาพดีแล้วถึงจะนัดวันทำได้ค่ะแต่คือที่นั่นก็คือ
ค่ะ
ทำปุ๊บเออไปดูปุ๊บก็คือได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็มีปัญหาแก้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นอะไรนะครับ
เป็นนมแข็งค่ะเป็นผังผืดค่ะ
อ๋อนมแข็งเป็นพังผืด
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดด้วยซิลิโคนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการดูแลหลังผ่าตัดด้วยทุกอย่างเลยเนาะถึงก่อนผ่าตัดก็เหมือนกันใช่ไหมการดูแลก่อนผ่าตัดก็ยังไม่มีการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมตัวไม่มีการเจาะเลือด
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ตรวจสุขภาพให้ละเอียดอย่างนี้เนาะ
อ
อืมใช่ค่ะ
โอ้แปลว่าทุกอย่างเลยทุกอย่างเป็น
า
อืม
ส่วนประกอบกันหมด
ตรงข้ามกัน
ใช่ค่ะ
ของการที่จะทำให้เกิดปัญหาเนาะเพราะพังผืดเนี่ยมันเกิดจากทุกๆอย่างมารวม
อา
ค่ะ
กันนะตั้งแต่การไม่ตรวจสุขภาพก่อนทำตั้งแต่ เทคนิคการผ่าตัดที่ไม่ดีความไม่สะอาดไม่ปลอดเชื้อหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เทคนิคการหยุดเลือดไม่ดีอย่างเงี้ยนะไม่มีการใส่สายระบายเลือด
ค่ะ
การดูแลหลังผ่าตัดไม่ดีไม่มีการนัดตรวจติดตามเป็น
อืม
อืม
ระยะอย่างเงี้ยนะครับไม่มีการให้ยาที่เหมาะสมยาฆ่าเชื้อไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับการเอาระบายน้ำระบายเลือดไม่พออย่างเงี้ยก็เกิดได้หมดเลยหลายสาเหตุมากเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างถ้ามันไม่ 100% อ่ะพังผืดมันก็พร้อมจะเกิดเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะทำหน้าอกให้สมบูรณ์แบบให้มันดีทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องการจะป้องกันพังผืดเนี่ยมัน
อืม
จะว่ามันยากมันก็ยากนะตรงที่ว่าเราแบบต้องทุกอย่างต้องดีหมดต้องเป๊ะหมดต้องครบหมดอย่างเงี้ยนะครับบางคนบอกไม่เห็นเป็นเลยเราก็ใช้
อืม
อืม
ซิลิโคนจีนมาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็น
ค่ะ
อืม
แต่มันก็อาจจะเป็นโชคดีไปใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่ได้โชคดีกันได้อย่างนั้นทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะใช่
อืม
เราอันไหนที่แบบป้องกันได้เราเลือกได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ควรจะเลือกเนาะเพราะว่าเสริมหน้าอกเนี่ยก็คือการผ่าตัดใหญ่
ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้ต้องแบบ ตัดสินใจเร็วแล้วก็สุดท้ายแบบต้องมาแก้ต้องมาเจ็บตัวมาแก้รอบ2รอบ3อย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
มันก็
อืม
ทั้งเสียเงินเสียเวลา
อืม
เจ็บใจอีกต่างหากอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ จะต้องตัดสินใจต้องเลือกให้ดีอย่างเงี้ยนะครับ
อืมแล้วพอเราตัดสินใจได้แล้วว่าโอเคเรายอมทำ
ค่ะ
มาบินมาทำกรุงเทพแล้วกันเพื่อความชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
เรามีโจทย์ยังไงมาให้คุณหมอทรงยศบ้างคะ
บอกคุณหมอเลยค่ะว่าอยากได้พอดีตัว
อืม
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบใส่เสื้อผ้าให้สวยมั่นใจขึ้นค่ะ
เพราะเดิมก่อนทำก็เป็นคนผอมอะเนาะไม่ได้
อืม
ใช่
มีเนื้อมากแล้วก็อกห่างแล้วก็ไม่ค่อยมีเนินหน้าอกเนื้อสองข้างมันไม่เท่ากัน
ใช่ ค่ะ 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 อืม
แล้วก็กระดูกสองข้างนะไม่เท่ากันกระดูกหน้าอกไม่เท่ากันแล้วก็กระดูกตรงกลางนะกว้างกระดูกหน้าอกตรงกลาง sternum เนี่ยกว้างก็แบบว่าเหมือนพอเป็นอกไก่อะกระดูกมันนูนตรงกลางเนี่ยนะครับหมอก็แนะนำว่าโอ้ยอย่างนี้ต้องเสริมหน้าอกแต่ว่าเราต้องวัดให้แบบละเอียดเลยแล้วก็วัดสองข้างให้มันไม่เท่ากันด้วยมันจะถึงจะกลับขึ้นมาเท่ากันได้
ค่ะ
พอวัดไปจริงๆแล้วใช้ซิลิโคนต่างกันถึง30 cc เนี่ย
อืม
ข้างหนึ่ง275ข้างหนึ่ง245
ค่ะ
แต่ว่าหมอก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้คือดีที่สุดนะเพราะว่าเราก็มีทางเลือกให้ถูกไหมครับทุกคนที่บอกว่าอยากได้พอดีตัวเนี่ยหมอก็จะมีซิลิโคนให้เลือกนะหมอก็จะให้เป็นระดับระดับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราเลือกไซส์ไหนตั้งแต่245 275 295คุณโบก็บอกว่าขอแบบกลางๆ
ค่ะใช่
บางคนก็ชอบแบบเยอะนิดนึงก็จะอาจจะถึงใช้295
ค่ะ
300อย่างนี้ก็ได้หรือบางคนแบบอ๋อขอแค่แบบคับบีปลายๆก็พอก็เหลือ 240อย่างนี้
ค่ะอืม อืม ค่ะ
ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็เรียกว่าพอดีตัวเหมือนกันเพราะหมอก็วัดตามฐานตัวพอดีอยู่แล้วนะครับหลังทำมาเนี่ยก็ เป็นเทคนิคเหนือกล้ามเนื้อนะเพราะว่าอันนี้เป็นกระดูกอกไก่นะครับ
ค่ะ ใช่
ก็ไม่อย่างนั้นการใส่ใต้กล้ามเนื้อในคนที่กระดูกอกไก่อกนูนมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้นมเนี่ยออกไปข้างๆ
อืม
ค่ะ
และคนที่กระดูกนูนไม่เท่ากันเนี่ยมันจะออกข้างไม่เท่ากันด้วยหัวนมเหมือนจะชี้ออกข้างไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งก็อาจจะดูไม่ดีมากขึ้นไปอีกนะพอหมอวัดเนื้อดูเนี่ยมีประมาณนึงนะหมายถึงว่าความหนาของเนื้อเนี่ย
อืม
ฉะนั้น ก็ยังสามารถทำเหนือกล้ามเนื้อได้โอเคอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเอาดีแบบ 100% perfect ก็อาจจะต้องเติมไขมันเป็นไฮบริด
เติมไข
ค่ะ
ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่า
มันอืมใช่
ถ้ายังไม่เติมก็เพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึงก็ดูโอเคแล้วเพราะว่าเนื้อไม่ได้น้อยมากนะครับ
เออ ค่ะ คืออันเนี้ยดูก่อนทำเลยถ้าซูมก่อนทำใกล้ๆจะเห็นเลยว่าเห็นกระดูกซี่โครงเลยเนาะคุณหมอจะมีแบบเป็นริ้วๆอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ๆก็คืออันนี้มันเป็นกระดูกอกไก่แล้วกระดูกมันนูนมันจะเห็น
อืม
อืม
เป็นร่องง่ายอะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะแก้ด้วยการเติมไขมัน
เติมไขมัน
ค่ะ
นะถ้าจะเอา 100%
แต่อันนี้พอแต่เคสนี้ก็คือได้เหมือนประมาณ เกือบ100%แล้วแหละคือหลังจากทำอ่ะก็มองไม่เห็นแล้วว่าไอ้ตรงริ้วๆว่ามีอยู่แต่ถ้าอยากให้มันแบบ
ค่ะ อืม
เนียนๆ smooth ไปเลยคุณหมอก็จะแนะนำเป็นการเติมไขมันเนาะอ่า
ค่ะ อืมใช่
ร่องหน้าอกก็กลับมาชิดขึ้นนะเดิมนี่ห่างอยู่ประมาณสัก5
ค่ะ
เซนค่อนข้าง
ค่ะ
ค่ะอืม
กว้างเนาะแล้ว การทำหน้าอกเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยก็สามารถจะทำให้ชิดเข้ามาได้
อืม
ค่ะ
มากขึ้นตอนนี้ร่องก็เหลือประมาณสัก1นิ้วมือก็คือประมาณสักเซนกว่าๆเนาะซึ่งก็พอดีเป๊ะนะครับไม่ได้ห่างไม่ได้ชิดจนเกินไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วเรื่องความนิ่มล่ะคุณหมออันเนี้ยคือคนไข้ก็บอกว่ากังวลเนาะว่ากลัวว่ามันจะแข็งอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ต้องดูแลหรือต้องทำยังไงบ้างครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยความนิ่มมาได้ตั้งแต่เทคนิคการผ่าตัดแล้วถ้าสมมติว่าใต้กล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อรัดมากๆมันก็ยังไงมันก็จะไม่ค่อยนิ่ม
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเราก็เทคนิคที่ใส่สายระบายเลือดการหยุดเลือดให้ดีการเลาะยืดเนื้อนมยืดกล้ามเนื้อจัดเนื้อให้ทรงให้มันถูกต้องเนี่ยมันก็สามารถทำให้นมนิ่มได้ตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ร่วมกับซิลิโคนใช่ไหมเราก็ใช้เป็นโมทิว่านะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โมทิว่าเนี่ยก็ทั้งรุ่นราวรุ่นกลมเนาะแล้วก็รุ่น ergonomic เนี่ย
อืม
ก็เป็นผิวเหมือนกันก็คือผิวนาโน
อือหือ
มันมีความสามารถในการป้องกันพังผืดนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
จะทำให้มันนิ่มได้มากอยู่แล้วนะครับระยะยาวโอกาสเกิดการอักเสบหรือว่าการเป็นพังผืดเนี่ยน้อยถ้าผ่าตัดเทคนิคที่ถูกต้องนะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ต้องย้ำว่าซิลิโคน
ฮะ
Motiva ก็ยังต้องใช้เทคนิคที่ถูก
วงเล็บ
อืม
ต้องไม่ใช่ว่าเลือกแต่ซิลิโคน
อืม
Motiva เพราะว่าหมอก็เห็นมันแล้วว่า ได้แก้ดึงออกมาก็หลายคู่แล้วเหมือนกันว่า
อืม
เขาอุตส่าห์ใช้ Motiva แต่หมอก็ใช้เทคนิคที่ไม่ดีมันก็แข็งขึ้นมาก็มีนะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นก็ต้องเลือกเทคนิคการผ่าตัดที่ดีเลือกหมอที่มีประสบการณ์นะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางอย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
มีกังวลเรื่องอะไรอีกไหมนอกจากสองอันนี้
กังวลเรื่องความเจ็บค่ะเพราะว่าเพื่อนก็บอกว่า เจ็บเจ็บมาก <laughs> เจ็บยิ่งกว่า
อืม
รถ18ล้อทับค่ะ
อ๋อเพื่อนที่ไปทำต่างจังหวัด
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ไหนนะที่อุดรน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขา
เขาบอก
อ๋อ
บอกว่าทำแล้วสิบล้อทับเลย
อย่างนี้ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วซึ่งเราไปดูแลไหมเราแบบมีไปเยี่ยมหรือแบบต้องดูแล
มี อยู่ค่ะ
เป็นยังไงอะเขา
อืม
ก็คือเขาก็คือลุกไม่ได้เลยค่ะนอนระบมแบบเจ็บแบบทรมานมากค่ะแต่พอมา
เจ็บขนาดไหน
อืม
เจอกับตัวแล้วก็เอ้ย ไม่นะ <laughs> ไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ทำไมมันต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรออืม
ใช่ค่ะทำไมเออ จริงๆแล้วจริงก็คิดว่าอยู่ที่เทคนิคหมออะค่ะเพราะว่าคือเพื่อนอะ
อืม
ลุกไม่ได้เลยค่ะนอนระบมแบบ นานมากแค่1เดือนเนี่ยก็คือยังแบบยังลุกไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำใช่ค่ะ
ยังไม่หายดีซึ่งเปรียบเทียบกับของเราคือหนึ่งเดือนคือบินไปบินมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อของเราหนึ่งวันก็ดูจะสบาย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เป็นยังไงความปวดนี่มันกี่วันอะไรยังไงครับ
อืมจริงๆก็แค่3วันแรกนะคะก็นิดเดียวอะค่ะก็คือลุกไปไหนได้แล้วไปลุกไปทำอะไรเองได้หมดแล้วค่ะ
ค่ะ อืม อ่า
อ๋อเราก็พักอยู่ในโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยนะครับครับ
ค่ะพักอยู่ในกรุงเทพค่ะพักอยู่รังสิตค่ะ
พักอยู่รังสิตเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคุณโบรู้สึกว่าการที่บินมาทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
มาทำที่กรุงเทพ
อืม
หรือมาเจอกับคุณหมอบ่อยๆอย่างเงี้ยมันดีกว่าหรือว่ามันสบายใจกว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะสบายใจเพราะแบบอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรเราจะได้รีบแก้อะค่ะเพราะว่า เออถ้าเกิดมีปัญหาแล้วเราไม่มาพบ หมอเราไม่มาปรึกษาหมอไม่ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยเราจะแก้ทีหลังมันอาจจะยากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทำไปเดือนหนึ่งนี่ได้เจอกันไปกี่ครั้งคะ
ประมาณ5ครั้งนะคะ
ห้าครั้ง
ค่ะ
<laughs> หนึ่งเดือน
<laughs> ค่ะเจอบ่อยมากค่ะเพราะว่า 3วันก็ทำเสร็จ3วันก็มาหาคุณหมออีกค่ะแล้วก็5วัน
คือแบบก็เข้ามาตลอดเลย อ่า อืม
แล้วก็7วัน
อืม
ค่ะ
ก็ตัดใหม่
ก็ 2 อาทิตย์แล้วก็หนึ่ง
ใช่ค่ะ 2
อ่า
เดือน
อาทิตย์แล้วก็1เดือนค่ะ
อ่า
อื
ใช่ค่ะ
มก็ถือว่าเป็นการติดตามผลอย่างต่อเนื่องในช่วงแรกเนาะแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็อาจจะมีความที่มันห่างขึ้นอะไรขึ้นนะคะหนึ่งเดือนเนี่ยต้องระวังอะไรบ้างแล้วหนึ่งเดือนที่คุณหมอมาตรวจเนี่ยคุณหมอจะตรวจอะไรบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
จริงหนึ่งเดือนเนี่ยถือว่าเริ่มจะดีขึ้นเยอะแล้วแผลมักจะติดหมดแล้วพังผืดมันจะเริ่มขึ้นมันก็ประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละครับ
ใช่ อืม
เป็นหนึ่งเดือนไม่เป็นช่วงที่เริ่มเกิดพังผืดเพราะฉะนั้นถ้าหมอมาตรวจแล้วเจอตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
มันสามารถแก้ได้
ค่ะ
ถ้ามีน้ำคั่งดูดน้ำออกหรือว่าถ้ามันเกิดพังผืดเริ่มต้นก็
เออ
อาจจะให้ยาที่ลดการเกิดพังผืดได้
ใช่
นะครับหรือว่ามันเริ่มเกิดผิดตำแหน่งก็เริ่มหนึ่งเดือนนี่แหละเวลาหนึ่งเดือนนี่แหละเริ่มหลายอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะอันนี้ก็
อืม
ถือว่าดีหมดทุกอย่างหมอตรวจแล้วก็ perfect
ค่ะ
ได้ผลดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ
อืมเราต้องสั่งให้นวดไหมตามที่แบบเพื่อนบอกมาเนาะ
อืมใช่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนบอกมาว่า
ค่ะเนี่ยต้องนวดนะ เออไปนวดนะเดี๋ยวจะนมแข็งเดี๋ยวจะผังผืดขึ้นหนึ่งเดือนเนี่ยนวดเลยนวดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอก
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็น Motiva ที่ดรีมคลินิก
ค่ะ
อ๋อ
นะไม่จำเป็นไม่ได้แนะนำ
อืม
ใช่
เรื่องนวดเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะครบปีบางคนก็ยังไม่ให้นวดเลยด้วยซ้ำไป
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ซิลิโคนเราจับวางอยู่ที่ดีอยู่แล้วนะครับทุก
ค่ะ
อืม
อย่างตัวซิลิโคนเองก็ป้องกันพังผืดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรกับมันเลยพังผืดก็โดนป้องกันไว้ด้วยยาแล้วก็เทคนิคการทำที่มันเป็นเทคนิคลดพังผืดไว้หมดอยู่ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บางคนบอกว่ายังจำต้องนวดเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือซิลิโคนที่อาจจะไม่ดี
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
เทคนิคการผ่าตัดที่ไม่ดีเทคนิคการหยุดเลือดที่ไม่ดี
อืม
อืม
เทคนิคการตรวจหลังทำมาไม่ได้ตรวจตามระยะไม่ตรวจให้ดีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลายความไม่ดีหลายอย่างเหล่านี้มัน กลายเป็นว่าทำให้เราต้องมานวดเพื่อจะแก้ปัญหาความบกพร่องของการดูแลการรักษาที่มันไม่สมบูรณ์
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเทคนิคการผ่าตัดการรักษาการดูแลที่มันดีตั้งแต่ต้นเนี่ย มันไม่ต้องนวดหรอกครับมันก็สามารถจะอยู่ด้วยตัวซิลิโคนเนี่ยก็สามารถ
ค่ะ
ค่ะ
ดีของมันเองได้เลยนะครับ
ใช่นะคะก็จริงๆก็เป็นการยืนยันอีกหนึ่งเคสนะคะว่าถ้าเราศึกษาหาข้อมูลให้ดีแล้วก็เราคือมีมาทำอ่ะมันระยะเวลา1เดือนน่ะยังไงก็ขอให้เข้ามาตรวจกับคุณหมอทุกครั้งอย่าเพิ่งหายไปอย่าเพิ่งแบบโอ๊ยทำเสร็จแล้วทุกอย่างคือจบเลยไม่มีการติดต่อขาดการติดต่อเพราะก็มีจริงๆในคนไข้ของเราและหลายๆรายที่ทำไปแล้วเราก็พยายามจะติดต่อนะแต่ว่าไม่สะดวกเข้ามานั่นนู่นนี่คือกลับมาอีกทีกลายเป็นแบบว่าไม่ได้ดูแลตัวเองตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่บางคนก็ไม่เป็นไรแต่บางคนมันก็มีปัญหา
อืม
อืม
เหมือนกันว่าแผล่โนนขึ้นหรือว่าซิลิโคนมันผิดตำแหน่งไปแล้ว
ใช ใช่
พังผืดมันขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยนะบางครั้งมันก็แก้ไม่ทันแหละ
ใช่ ค่ะเนาะเพราะว่าเราทำไปเราอยากดูแลทุกคนให้ดีที่สุดจริงๆนะไม่ได้แบบว่าอยากจะทำแล้วไปเลยทุกคนจะทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นการศัลยกรรมครั้งแรกของหลายๆคนบางคนอาจจะไม่รู้วิธีการดูแลตัวเองที่ถูกต้องเลยด้วยซ้ำจะไปหาอ่านเอาตามอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแล้วก็เขาว่ากันว่าต้องทำอย่างนี้เขาว่ากันว่าต้องทำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ใช้ได้ผลกับทุกๆคนเนาะ
นะครับก็ ใช่ก็1 เดือนถึง3เดือนเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นช่วงที่บางคนจะรู้สึกว่ามันหายแต่จริงๆมันคือช่วงที่กำลังจะเกิดปัญหา
อืม อืม
คีลอยด์เนี่ยจะเริ่มเกิดขึ้นก็ช่วง
อืม
1-3 เดือน
ค่ะ
ไม่ใช่ช่วงเดือนแรก
อืม
อืม
ความซิลิโคนที่มันจะเกิดพังผืดหรือผิดทรงเนี่ยมันก็เกิดในช่วง 1-3 เดือนเนี่ยแหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าแบบหายไปเลยเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้แต่อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้แต่ว่า
อืม อืม
เราไม่รู้สิว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงเพราะเราก็บอกไม่ได้ว่าด้วยตัวเองอะเนาะ
ใช่ ใช่
ส่งรูปมาบางทีหมอก็ยังตรวจไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ตรวจไม่ได้ตะแคงไม่ได้จับพลิกดูนะ
ค่ะ อืมอืมอืม ใช่
ดังนั้นถ้ามันได้มาตรวจเนี่ยดีที่สุดปลอดภัยที่สุดจะได้ซิลิโคนจะได้อยู่กับเราไปนานๆไม่
ก็จะดี ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีกังวลปัญหาต้องมาแก้ต้องมาปวดหัวกับทรงมันที่มันแก้อะไรไม่ได้อีก
อ่า อืม ค่ะ โอเคก็ให้ฝากส่งท้ายละกันสำหรับให้คุณโบเนาะว่าประทับใจอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการเลือกยังไงดูแลตัดสินใจยังไง
ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่อยากทำหน้าอกนะคะก็อยากให้ศึกษาดูข้อมูลคลินิกดูถึงข้อมูลคุณหมอแต่ละคลินิกด้วยนะคะว่าเขามีประสบการณ์จริงหรือเปล่าดูรีวิว ดูคำฟังคำแนะนำรายละเอียดนะคะก็คือหนู
อืม
พอใจมากเลยค่ะที่ทำ หน้าอกที่ Dreamclinicth ครั้งนี้นะคะก็อยากจะแนะนำนะคะเพื่อนๆที่สนใจจะทำหน้าอก
อืม
ตอนนี้อะค่ะ
ก็เอาชื่อไป search อย่างน้อยอะเนาะก็ต้องเอาชื่อไปตรวจสอบก่อนว่าคุณหมอที่จะทำเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งไหมแล้วก็มีการแบบดูรีวิวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูรีวิว ทุกอย่างเลยค่ะทั้งในเพจ Facebook IG ยูทูบค่ะ
อืม อืมก็คือตามดูทุกช่องทางอะไรอย่างนี้เลยเนาะก็จะได้ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าโอเคถูกมีเคสจริงไหมทำ feedback ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะเพราะว่าทำไปเราก็อยากจะให้หน้าอกของทุกคนออกมาสวยจริงๆแล้วก็ยังยืนยันอยู่เนาะในตลอด1ปีที่ผ่านมาของ
ใช่ใช่ค่ะตามดูช่องทาง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อืม
Dreamclinicth เราก็ดูแลคนไข้
ค่ะ
เรื่อยๆถึงแม้คลินิกจะปิดเราก็ยังมีการตรวจออนไลน์หรือมีการนัดติดตามกันอยู่เรื่อยๆสอบถามกันอยู่เรื่อยๆนะคะแล้ว
ค่ะ
ก็เพื่อความสวยและปลอดภัย
ก็ อืมใช่
ค่ะ
ที่ก็ปลอดภัยเนี่ยอีกเป็นประเด็นอีก
ใช่
ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญไม่ใช่แค่
ค่ะ
อืม
ว่านมสวยอย่างเดียวดูรีวิวก็นมสวยอ่ย่างเดียวก็ไม่ได้ก็
ใช
ค่ะ
ต้องดูเรื่องของความ
ค่ะ
ความปลอดภัยใช่ค่ะ
ปลอดภัยด้วยเนาะอย่างที่คุณโบเรื่องความปลอดภัยที่ดรีมคลินิกก็คือที่ไม่ไปทำที่เพื่อนแนะนำไว้ก็คือ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อา
คลินิกในเขาก็ไม่ได้มีดมยาสลบไม่ใช่วิสัญญีแพทย์อาจจะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช
ไม่ใช่แพทย์เฉพาะ
่
อืม
ทางอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีการตรวจเลือดก่อนผ่าตัดอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ปลอดภัย
อืม
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแม้ว่าจะคลินิกมันจะอยู่ไกลหน่อยต้องเป็น
อืม
ค่ะ
เข้ามากรุงเทพหน่อยแต่ว่าเราก็ ไหนๆมันก็ผ่าตัดใหญ่เราก็เลือกที่ดีที่สุด
ค่ะใช่มันก็ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ให้ปลอดภัยที่สุด
ถูกต้องค่ะ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณโบแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับขอบคุณครับ